จากช่องไหนครับ ฝั่งละ8เตียง7 8เอา2เตียงออกเหลือ14
มัน
ไอ้เรื่องนี้มัน8เหมือนกัน1 2
6 2 12
เสาละ2
13 14 15 16แต่ว่าตรงนี้เอาออกอัน
2 6 2
เหลือ14
14
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
หนึ่ง
แล้วกดใช่ไหม
ใช่ครับแล้วช่วยชีวิต
ท่านจะขอภาพท่านนั่งเตียงหน่อยได้ไหม อย่างนี้
ไม่แข็งก็โทษคนนี้คนนี้เป็นคนทำ แต่แข็งแรงมากนะของ
แข็งแรงครับรับน้ำหนักได้100 กิโล
ตรงนี้เดี๋ยวก็จะไปเจาะทางเชื่อม ตรงนี้มันจะหายไป2เตียง
ครับ
มันก็จะเหลือ14ฝั่งโน้นหายไป1เพราะจะ นั้นก็16
ชั้นล่าง8ชั้นบน8 4 ยูนิตท่านดูได้ครับ
ก็เหมือน4 ยูนิตยูนิตละ16
ครับ
64เหมือนกัน
ครับสีเขียว โดยมีหน้าต่างน้ำหน้าต่างน้ำ
กันได้ เป็นเคสที่ on high flow พวกนี้เดินได้เพราะฉะนั้นข้างบนเราเรียกเป็นเจาะนะผมจะเจาะให้บายท่าน
ต้องเรียนทั้งครับผมเชื่อมเป็น
เจาะ
unit เดียวครับ
ท่านผู้ว่าครับแคมป์คนงานปิดจะขออนุญาตเป็นกรณีพิเศษนะ นี่ก็เอาคนงานมาทำ
เดี๋ยว
เดี๋ยวไม่มีคนงานมาทำงาน จะขออนุญาตท่านผู้ว่าได้ขอ
เจ้าแคมป์อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ ชลบุรี
ใหญ่ใหญ่นี่4เล็ก4เป็น8
ไหมไปอยู่ข้างหน้าเพื่อดักไม่ให้มีการ ขนย้ายคนออกจากพื้นที่ไหมคะตรงนี้
ครับกรุงเทพมหานครเนี่ยมีแคมป์คนงานก่อสร้างอยู่ 400 กว่าแห่งนะครับได้ออกว8ไปแล้วให้ทางผู้อำนวยการเขตจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะมาชี้แจงทั้งหมดใน 400 กว่าแคมป์ มันจะหนาแน่นเรื่องคนที่จะเข้ามาก็เลยให้แต่ละเขตเนี่ยอย่างเขต หลักสี่เนี่ยมีอยู่ 13 แคมป์ก็นัดประชุมบ่ายนี้ว่าใน 13 แคมป์เนี่ยเรียกผู้ประกอบการพูดง่ายๆเรียกเถ้าแก่เข้ามาให้บางครั้งเนี่ยไม่ว่ากระทรวงสาธารณสุขหรือกทม หรือทหารตำรวจไปชี้แจงเนี่ยเขาอาจจะกังวลว่าเอ๊ะมันจะเป็นอย่างนั้นจริงเปล่าให้เถ้าแก่เขาเรียกมาเองวันนี้จะเรียกเถ้าแก่เขามาคุยทั้งหมด ผมใช้คำง่ายๆเลยนะว่าเถ้าแก่แหละเจ้าของก็คือเถ้าแก่ เถ้าแก่เขาพูดเขาจะเชื่อ เถ้าแก่เขาจะไปบอกว่าอย่าไปไหนนะอยู่ตรงนี้เนี่ย มีข้าวกินมีคนดูแล แล้วกองบัญชาการกองทัพไทยก็ส่งกำลังมาร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขกรุงเทพมหานครกองบัญชาการ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยไปช่วยกันซีลพื้นที่ไว้แต่ว่าเราจะไม่ใช้แบบเหมือนกักบริเวณอ่ะเพียงแต่ให้เถ้าแก่ไปแนะนำว่าไม่ต้องไปนะ อาจจะอยู่ได้ไม่เกิน1 เดือนแต่ถ้ามันเร็วกว่านั้นอย่างที่ท่านรองอนุทินได้พูดไปแล้วว่า1 สัปดาห์2 สัปดาห์ถ้ามันดีขึ้นก็ค่อยๆก็จะคลายล็อกไปเรื่อยๆแล้วก็เถ้าแก่ก็อาจจะดูแลเบื้องต้นไปก่อนเดี๋ยวทางกระทรวงแรงงานที่ม.33 ของกระทรวงแรงงานที่ท่านรองอนุทินได้กล่าวไปแล้วว่าจะช่วยดูแลให้แต่ท่านหนีออกไปเนี่ย ไม่มีประโยชน์อะไรท่านไม่ได้เงิน
เงินก็ไม่ได้งาน
ไม่ได้เงิน
ก็จะหาย
แล้วสสจ.จังหวัดไปจังหวัด ยะลานะสสจ.เขาก็ตามไปคุณต้องไปกักตัวอีก14 วันด้วยเพราะฉะนั้นอย่าไปเลยอยู่ตรงนี้นอนสบายๆเงินก็ได้ด้วยนะครับแล้วก็ช่วยกันควบคุมโรคนะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ทางรัฐบาลท่านนายก ท่านหารือกับท่านรองอนุทินท่านกังวลตลอดห่วงพี่น้องประชาชนตลอดครับ
ตอนนี้มีประเด็นเพิ่มเติมมาค่ะ มีผู้ป่วยที่โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนนะคะกระโดดตึกฆ่าตัวตายอะค่ะ ตรงนี้ท่านทางกทมได้รับทราบเรื่องนี้ยังคะ
ยังเลย ยังไม่ทราบเลยเดี๋ยวขอตรวจสอบรายละเอียดอยู่นะครับ
ค่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยๆไปตรวจสอบ
เป็นเรื่องทางการแพทย์
ค่ะแล้วมีแพทย์เกี่ยวกับด้านสุขภาพจิตคอยดูแลโรงพยาบาลสนาม
มีฮะทุกโรงพยาบาลก็มีนะครับตรงนี้ยังไม่ได้รับรายงานก็ขอ คือก็ยังไม่กล้าตอบอะไร